แม่ค้าส้มตำจตุจักร
ทางตลาดนัดนะคะจะได้นำไปชำระค่าบริหารส่วนกลางในเดือนถัดไป
โครงการสิบเก้าล็อกหนึ่งห้าหนึ่ง
ซึ่งก็คือนะคะทางตลาดนัด
ซอยหกทับเจ็ด
และจากที่เคยได้ประชาสัมพันธ์ไปนะคะที่
เจ้าเก่าดั้งเดิม
ค่าบริหารส่วนกลางอยู่ที่อัตราแผงค้าละ
เข้าซอยนี้
หนึ่งพัน บาท ซึ่งมติตอนนี้นะคะได้ลดเหลืออัตราแผงค้าละ
อืม
ห้าร้อย บาทต่อเดือนค่ะ และสำหรับผู้เช่าที่ชำระค่าเช่าเกินกำหนดนะคะ จะต้องชำระค่าปรับในอัตราเดือนละ สามร้อย บาท โดยเศษของเดือนนะคะให้นับเป็นหนึ่งเดือน นับตั้งแต่วันที่ผิดนัดเป็นต้นไป จนกว่าจะชำระค่าเช่าให้เสร็จสิ้น แต่รวมกันแล้วต้องไม่เกิน สาม เดือนค่ะ หากเกินกำหนดดังกล่าวนะคะ ผู้ให้เช่าจะดำเนินการตามสัญญา รวมถึงระเบียบและกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ และทางตลาดนัดนะคะ ขอประชาสัมพันธ์ไปยังอีกเรื่องในเรื่องของการต่ออายุสัญญาให้เช่าแผงค้าภายในตลาดนัดจตุจักร สำหรับผู้ค้านะคะในแผงค้าโครงการใดที่ยังไม่ได้ต่ออายุสัญญา ขอความร่วมมือนะคะให้ท่านรักษาสิทธิ์ของท่าน เข้ามาต่ออายุสัญญาได้ที่งานผลประโยชน์ชั้นหนึ่งกองอำนวยการตลาดนัดจตุจักรค่ะ โดยในเดือนนี้นะคะท่านจะเสียค่าปรับเป็นจำนวนเงิน สองร้อย บาท เนื่องจากได้เกินเวลาที่ทางตลาดนัดกำหนดนะคะ ซึ่งในการต่ออายุสัญญาได้สิ้นสุดลงเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากเดือนเมษาและเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะคะ ท่านจะเสียค่าปรับเป็นจำนวนเงินเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ท่านจะเสียค่าปรับต่อแผงค้าอยู่ที่ สองร้อย บาท จึงขอความร่วมมือนะคะ ให้ท่านเข้ามาต่ออายุสัญญา โดยช่วงเวลานะคะจะอยู่ที่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม ตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะ ยกเว้นวันจันทร์และวันอังคารค่ะ จึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันค่ะ
ตัวแซ่บแท้
Good afternoon to all this announcement for Chatuchak Market. If anyone forget the product at Symbol Shop section thirty-six, it can be returned to the store. Again, if anyone forget the product at Symbol Shop section thirty-six, can be returned to the store.